เจลว่านไอออร่าคว้ารางวัล Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสาม คุณรุจิรามาน้อย ซี อี โอ บริษัท ไอออร่า เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์สกินแคร์กับแบรนด์เจลว่านไอออร่าซึ่งได้รับความนิยมและมีกระแสตอบรับดีมาก การันตีโดยรางวัลมากมาย ล่าสุดค่ะได้รับรางวัลในหมวด The Masterpiece Business of Skincare ในงานประกาศรางวัล Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสาม รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจในด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย และเป็นการช่วยยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพและความงามของไทยไปสู่ระดับโลก
สวัสดีนะคะ แอนนะคะ เจ้าของแบรนด์ ไอออร่า ค่ะ ไอออร่า เป็นธุรกิจสกินแคร์นะคะ เราขายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกต่างประเทศค่ะ การที่ได้เข้ารับรางวัลครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากนะคะ ภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ทำธุรกิจมา แปด ปีนะคะ วันนี้ก็ได้รางวัลนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเป็นรางวัลที่มันเป็นรางวัลที่คู่ควรนะคะ กับสิ่งที่เราตั้งใจทำมาตลอดค่ะค่ะ แผนการตลาดของ ไอออร่า นะคะ เรามุ่งหน้านะคะ ส่งสินค้านะคะ ส่งสินค้าไทยนะคะ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพของเราเนี่ย ส่งออกประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เรานะคะ ตอนนี้เราได้มีการส่งออกประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว แล้วเราจะก็ก็จะขยายออกสู่อาเซียนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ธุรกิจนะคะ หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยก็เริ่มมีปัญหานะคะ แต่ว่าธุรกิจที่ยังไปต่อได้นะคะ แล้วก็ยังสร้างรายได้ได้อยู่นะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปหน้าร้านเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปพบเจอผู้คนเลยนะคะ มันก็คือธุรกิจออนไลน์ค่ะ ไอออร่าทำธุรกิจออนไลน์นะคะ และธุรกิจของเราเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่สามารถสื่อสารกับผู้คนได้มากค่ะ สามารถส่งต่อสินค้าของเรานะคะ ผ่านไปทางไปทั่วโลกนะคะ ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะตรงนี้ค่ะค่ะ ก็อย่างส่วนตัวนะคะ แอนเนี่ยส่งออกสกินแคร์นะคะ เราก็ได้มีการเอ่อได้ศึกษานะคะ เกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ ศึกษาทั้งในเรื่องของการขายตลาดนะคะ ว่าเขาขายกันยังไงนะคะ แล้วก็ culture ต่างๆ ในประเทศของเขานะคะ แอนก็รู้สึกว่ามันมีช่องทางค่ะ มันมีช่องทางที่ไปต่อได้แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะเอาสินค้าที่เราของเราเนี่ย ถ้าสินค้าเราดีมีคุณภาพนะคะ เพื่อนบ้านนะคะของเราเนี่ยสนใจสินค้าไทยเป็นอย่างมากค่ะ เราสามารถนำสินค้าของเราส่งออกได้แน่นอนค่ะค่ะ ถ้าต้องการติดต่อ ไอออร่า นะคะ สามารถ search ที่เพจ Facebook นะคะ ไอออร่า Thailand ได้เลยค่ะ